นะคะทุกคนหลังจากที่เราต้มขิงไปสักพักหนึ่งแล้ว สีของขิงเนี่ยก็จะเริ่มจางลงแบบนี้แล้วนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ อันนี้ที่มนเก็บมานะทุกคนเป็นอัญชันจากธรรมชาติเลยค่ะ เดี๋ยวนี้ผมมนเนี่ยแข็งแรงกว่าแต่ก่อนเยอะเลย เวลาที่สระเวลาที่หวีเนี่ยไม่ค่อยมีผมร่วงติดมือมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะมนจากช่องสรรหามาทำใครที่กำลังมีปัญหาเส้นผมไม่แข็งแรง ผมร่วงผมบางสระผมที่ร่วงติดมือมาเป็นกำๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เก็บไว้เลยค่ะ เพราะว่าวันนี้มนจะมาบอกวิธีในการบำรุงเส้นผมให้แข็งแรงไม่หลุดร่วงง่าย ให้ผมกลับมาดกดำที่สำคัญทำให้ผมเนี่ยยาวเร็วมากๆมาฝากค่ะ เอาละค่ะทุกคนไปดูวัตถุดิบที่เราจะใช้กันเลย สิ่งที่เราจะใช้ในสูตรนี้นะคะ อันแรกเลย ก็จะเป็นขิงแก่ค่ะทุกคนเตรียมมาไว้ได้เลย อันที่สองจะเป็นอัญชันสดแบบนี้ค่ะ ใครไม่มีแบบสดก็สามารถใช้แบบแห้งได้นะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็มาเตรียมขิงก่อนเลย ขิงนี่นะคะ เราเตรียมมา1แง่งแล้วก็หั่นใช้ไม่ต้องเยอะมากค่ะ นี่นะคะ หั่นแล้วก็ใช้ประมาณนี้เลย ซึ่งน้ำมันในขิงเนี่ยสรรพคุณของเขาก็จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดนะคะทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงรากผมของเราให้ดี จึงทำให้ผมของเราเนี่ยแข็งแรง ให้ผมงอกใหม่ แล้วก็สวยงามเงางามด้วยค่ะ นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เราหั่นขิงเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำลงไปให้ท่วมเลยค่ะ นี่ใส่ลงไป พอเราใส่น้ำเสร็จเรียบร้อย เราก็ทำการต้มขิงของเราเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ เราก็ต้มไปเรื่อยๆจนน้ำเดือด แล้วก็น้ำมันในขิงเขาออกมาก่อนค่ะ นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เราต้มขิงไปสักพักหนึ่งแล้ว สีของขิงเนี่ยก็จะเริ่มจางลงแบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเดี๋ยวเราก็จะใส่ดอกอัญชันลงไปต้มพร้อมกันอีกรอบหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ หยิบแล้วก็ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ อันนี้ที่มนเก็บมานะทุกคน เป็นอัญชันจากธรรมชาติเลยค่ะ ในดอกอัญชันนะคะ เขาจะมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ป้องกันการเสื่อมของสภาพเส้นผม ทำให้ผมของเราเนี่ยดกดำเงางาม แล้วก็พวกสารสีม่วงหรือว่าสารสีน้ำเงินที่อยู่ในดอกอัญชันนะคะ ยังช่วยล็อกสีผมของเราไม่ให้สีผมหลุดหรือว่าเฟดง่ายด้วย เหมาะมากเลยกับคนที่ทำสีผมมาค่ะ นี่นะคะทุกคนมนก็จะใช้กระชอนอันตาที่มันถี่ๆแบบนี้นะคะ เพื่อมากรองน้ำสมุนไพรของเราค่ะ นี่ค่ะทุกคนกรองไปให้หมดเลยนะคะ จนหยดสุดท้ายไปเลยค่ะ นี่เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะปล่อยเขาให้เย็นตัวสนิทก่อนนะคะ เดี๋ยวมนจะมาบอกวิธีใช้อีกทีนึง สำหรับวิธีการใช้นะคะ ก็จะมีเทคนิคอยู่นิดหน่อยค่ะ นั่นก็คือ เราจะผสมกับแชมพูค่ะทุกคน แชมพูเนี่ยใครใช้ตัวไหนอยู่ก็สามารถใช้ได้นะคะ อย่างของมนนะมนใช้ตัวนี้อยู่ จะเป็นแชมพูลดร่วงแล้วก็เร่งผมยาวตัวนี้นะคะ ที่ใช้อยู่เป็นประจำมนก็จะใช้ตัวนี้เลยในการผสมนะคะสำหรับปริมาณที่มนจะใช้นะคะทุกคน แชมพูเนี่ยมนจะใช้ทั้งหมด 50 มิลลิลิตรนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปั๊มใส่ลงไปในถ้วยตวงอันนี้เลย ถ้าใครไม่มีถ้วยตวงแบบนี้นะคะ ก็กะกะเอาก็ได้ค่ะทุกคน ไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้ โอเค หลังจากที่เราปั๊มแชมพูเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่น้ำสมุนไพรที่เราต้มลงไปนะคะทุกคน นี่ค่ะ น้ำสมุนไพรเนี่ยมนจะใส่ลงไป 200 มิลลิลิตรนะคะ นี่ค่ะ จากเราใส่น้ำสมุนไพรลงไปแล้วนะคะ เราก็คนให้แชมพูกับน้ำสมุนไพรเนี่ยเขาเข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ นี่นะคะทุกคนหลังจากที่มนคนตัวแชมพูกับน้ำสมุนไพรเข้ากันแล้วนะคะ มนก็จะกรอกใส่ขวดแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะได้สะดวกแล้วก็ง่ายต่อการใช้งานค่ะ นี่ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว สำหรับขวดนี้นะคะ ก็จะเป็นฝาปั๊มนะ เวลาใช้เนี่ยจะสะดวกมากเลยนะคะสำหรับวิธีการใช้สามารถสระผมได้ทุกวันหรือว่าตามปกติได้เลยนะคะ ขณะที่สระเนี่ยมนแนะนำให้นวดนวดหนังศีรษะให้ทั่วด้วยนะคะทุกคนเพื่อเป็นการกระตุ้นให้เลือดของเราเนี่ยไหลเวียนได้ดีขึ้น รากผมของเราจะได้แข็งแรง แล้วก็พวกสารอาหารสารบำรุงต่างๆเนี่ยจะได้ซึมสู่ผมของเราได้ดีขึ้นด้วยค่ะ และหลังจากที่นวดเสร็จแล้วก็พอกทิ้งไว้นะคะ ประมาณ 5 นาทีแล้วก็ล้างออกให้สะอาดเลยค่ะ อีกหนึ่งขั้นตอนที่ไม่ควรพลาดเลยก็คือ อย่าลืมใช้ครีมนวดกันด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าการใช้ครีมนวดเนี่ยจะเป็นการบำรุงเส้นผมของเราให้แข็งแรงไม่ให้หลุดร่วงง่ายนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือจะเป็นการช่วยบำรุงเส้นผมของเราให้นุ่มลื่นแล้วก็เงางามด้วยค่ะ หลังจากที่มนดูแลเส้นผมด้วยวิธีนี้นะคะ เดี๋ยวนี้ผมมนเนี่ยแข็งแรงกว่าแต่ก่อนเยอะเลย เวลาที่สระเวลาที่หวีเนี่ยไม่ค่อยมีผมร่วงติดมือมาแล้วนะคะ และอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ผมมนยาวเร็วมากๆเลยค่ะ ใครที่มีปัญหาผมหลุดร่วงง่ายเส้นผมไม่แข็งแรงนะคะ ก็ลองเอาวิธีที่มนใช้อยู่ไปลองทำตามกันดูได้นะคะ ส่วนคนที่สนใจแชมพูครีมนวดแบบที่มนใช้เดี๋ยวมนจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ค่ะ วันนี้มนก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมนทั้งใน YouTube แล้วก็ Facebook เป็นกำลังใจให้มนด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ติดตามให้ดีนะคะ ว่าจะมีเทคนิคอะไรใหม่ๆมาแนะนำค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย